อืม
พยายามเดินสำรวจลานกางเต็นท์อยู่
เอาใหม่นะ
ธรรมดา
อายุเท่าไหร่
ว่า
อืม
มาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย ข้างบนรับได้เขียนว่า
85หรือ86ผมไม่รู้อ่ะ
87
87เหรอ
87 ปีนี้87
ไม่รู้ คนปีกุลอ่ะ
นามส เสี่ยงอะไรเสี่ยงอะไร
เสียงเจล
เสี่ยงเจล
เออ
เสี่ยงเจล
คนแคะ
คนแกะ
อืม
หงีหงีไงไง ซิปผ่อนซิปผ่อน
สิบพร
ซิปผ่อน
คนฮกหล่อก็เจ๊ยปึง
เออ อาม่ามีพี่น้องกี่คน
อืม
พี่น้องหรือมีกี่คน
มีอยู่สี่ห้าคนอ่ะ
อ่ะ สี่ห้าคนหรือคนที่เท่าไหร่อ่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ติดต่อไม่รู้จะอยู่กันกี่คน
อยู่หนองวันเปียงใช่ไหม ใช่ป่ะ
หนองวันเปียงว่าพี่ชายพี่กับไพพี่ชายก็ไม่อยู่แล้ว
อ๋อแล้วปกติอาม่าอยู่ที่ไหนบ้านเกิด
พี่ชายพี่กับไพตายหมดแล้วเหลือแต่หลาน
แล้วบ้านเกิดอยู่ไหนอ่ะ
ฮะ
บ้านเกิดไม่ใช่หนองวันเปียงเหรอ
ก็อยู่ข้างตลาดนั่นแหละ
ตลาดอะไรอ่ะ
ตลาดหนองวันเปียง
อ๋อบ้านเกิดเลือกอยู่ตลาดหนองวันเปียง อ๋อเหรอ
หนองวันเปียงตลาดอยู่ตรงนี้เราเข้าไปนิดเดียวอยู่ หลังตลาด
อยู่หลังตลาด
อยู่ข้างวัดอ่ะ
ข้างวัดหนองวันเปียง
ก็วัดแต่ตรงข้ามกับบ้าน หลานแล้ว
ตอนนี้ยังอยู่ปะ
ตั้งหลายปีไม่ได้ไปแล้ว
แล้วตอนนี้หลานๆเขายังอยู่ตรงนั้นไหม
ฮะ
หลานๆลูกๆหลานๆเขายังอยู่ตรงนั้นไหม
เดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่คนละทางสองทางมีลูกมีเมียเขาก็ไปอยู่
ย้ายออกหมด
อืม ไปอยู่ข้าง ข้างข้าง อะไร ข้างอะไรลืมแล้วอ่ะ
ทุ่งคอก
ไม่ใช่ทุ่งคอก
ทับกระดาน
ไม่ใช่ทับกระดาน
แถวไหนอ่ะกำแพงแสน
อยู่หนองมันเปียงตลาดหนองมันเปียงอ่ะ
อืม
เขาก็เข้าไปนิดเดียว
อ๋อเหรอ
แยกเข้าไปหน่อย
ตอนตำลึง
เดี๋ยวนี้มันก็ต่างคนต่างลูกเมียมันไม่รู้เหลือแต่ ห้างอยู่มั้ง
ลวกคิ้วเหรอ
ลูกผู้ชายมันมีเมียมันก็ไปอยู่กับลูกกับเมียมันไป
ลวกคิ้วเหรอ
ฮะ
ลวกคิ้วเหรอ
ลูกคิ้วอ่ะ
อืม
เขาบอกว่าเขาแยกไปหมดเลยว่าเหลือแต่ไอ้หางอ่ะชื่อไอ้หางอ่ะ ลูกสาวเขาอ่ะ
อืม
อยู่บ้านเดิม
ไม่ได้เจอนานแล้ว
ฮะ
หรือไม่ได้ไปนานแล้ว
ต้องนานไม่ได้ไปไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้
ยังอยู่นั่นแหละมั้ง
ไม่รู้
มีโก้อะไรมั่งอ่ะ
นั่นมันสาวแก่
มีโก้อะไรมั่งอ่ะมาโก้อะไรที่ลูกคิ้วมีโก้อะไรมั่งอ่ะ
อืม ไปคนละทางสองทางก็ไม่รู้ ต้องนานไม่เคยไป
อืม
อืม
เคยไปโดนหมากัดที่บ้านนาคิ้วอ่ะ หมอวันเปียง วัวเนี่ยโดนหมากัด
หมา
โดนหมาคิ้วกัด
หมากัด
เออ
ไม่รู้
ตอนไปเยี่ยมมาคิ้วที่หนองวันเปียงโดนหมากัด เสียงเย็นๆตอนเด็กๆอ่ะ
<laughs>
โดนหมาตัวดำๆกัด
เนอะ
โก้อะไรไม่รู้มีโก้อะไรอีกคนหนึ่งอ่ะ
มันดุอะสิ
โก้อะไรนะมะ
ฮะ
โก้อะไรที่คนโตนะลูกคิ้วอ่ะลูกคิ้วชื่อโก้อะไรจำ
ไม่รู้ นี่ตั้งนานหลายปีไม่ได้ไปอ่ะ
จำชื่อเขาไม่ได้เลยลูกคิ้วจำชื่อได้ไหม
อืม
ฮังแล้วมีใครอีก
ไม่ได้ไปทุ่งคอก
ฮังแล้วมีใครอีก
พวกไทยคุงไทยเกอก็ไม่ได้อยู่ทุ่งคอก
เขาไปอยู่โน่นเขาไปอยู่เนินบางนางบวช สามชุก
ไม่ถึงอ่ะ ตรงนั้นเขาไม่อยู่แล้ว
เรือล่มพระนางเรือล่ม วัดเรือล่มพม่า
เขาย้ายไปที่อื่นเนี่ยไม่
อยู่สุพรรณไงไออยู่
ว่าทำไม่มีกิจการไม่เคยมีคนเข้าเขาก็ไปที่อื่นแล้ว
อืม
บ้านนั้นก็ทิ้งอยู่นะ
ทุ่งคอกกันนะ
อืมไม่มี
ทุ่งคอกโก โกโกอะไร
ไทยคุกก็มาอยู่กับไอ้ปุ้นที่ทุ่งคอก
โกปุ้นเออโกปุ้นอยู่
อืม
โกปุ้นอยู่
อยู่กับทุ่งคอกนั่นแหละ
อืม
เคยไปหนหนึ่ง เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปไหนเลย
ก็ไปสุพรรณไงไปเยี่ยมอันเนี้ยวไง ไปหายเนี้ยวเปล่า
ไม่ได้
เนี้ยวอ่ะ
ว่าละ
เออ จะไปเยี่ยม
ก็นี่ก็ตั้งนานแล้วไม่เคยไปอะ
เข้าไร่อ่ะ ไปที่ไร่อ่ะได้ไปไหม
มันก็อยู่นั่นแหละ เดี๋ยวนี้ไอ้อะไรไอ้อีลึกก็ไปอยู่นั่น
เออ
ไอ้ศักดิ์ไปปลูกบ้านให้ หลังก็เลยก็ มามีหมาตั้งเยอะแยะมันก็เขาเลี้ยงหมาขายไง
อีไหนอ่ะ อีไหนอ่ะ
มันขายไม่ออกก็
ไอ้นิดอ่ะ
หา
ไอ้นิดอ่ะน้องอ้ว
เออ
ไอ้นิดอ่ะ ปู่มีหมาเป็น10 20ตัวน่ะ เหม็นไหม
เออ ไม่รู้
<laughs> เอามาไปอยู่แล้วเป็นยังไงบ้างอะเจอหมาเยอะ
เดี๋ยวนี้ตั้งนานแล้วไม่ได้ไปไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้เขา
ๆก็เลยก็ไปอยู่พักหนึ่งไง
แต่เขาอยู่กับไอ้ปุ้นนะไทยกูอ่ะ
เหรอไม่อยู่กับน้ำ
ไอ้ปุ้น ไอ้ปุ้นเขารับซื้อของ
ของเก่า
เก่าอะไรไม่รู้
ตัวโกก็ไปอยู่กับน้ำไปเที่ยวบ้านน้ำอ่ะ
เออ กิจการใหญ่โต
อืม
ไทยกูก็อยู่นั่นแหละ ไปอยู่กับไอ้ปุ้น
อยู่ทุกห้องเนาะ
เขาไม่ได้อยู่ทุ่งคอกทุ่งคอกยังเข้าไปอีกลึก
เหรอ
เข้าไปอีกไกล ว่าเคยไปหนหนึ่ง
ไปหนหนึ่งไปกับใครใครพาไปอ่ะตักพาไป
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปไหนนี่
อยู่นครสวรรค์อย่างเดียว
ไม่รู้ ไม่รู้เขายังไงก็ไม่รู้ แต่บ้านไหนบ้านคิวเม่บึงเขา พวกผู้ชายเขามีเมียเขาก็ไปหากินของเขาต่างหาก แล้วไอ้ห้างอ่ะไอ้ห้างเขาเฝ้าบ้าน ข้างอยู่กับไอ้ปุ้นมั้ง
ใช่ไหม <laughs>
ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้ ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปไหน
สบายดีมากนอนสบาย ที่นี่สบายไหมเย็นไหม
ฮะ
ที่นี่เย็นไหม ที่นี่อากาศดีไหม ที่เนี่ย
นี่อากาศดี
ชอบ
มันไม่ร้อน
นอนสบาย ห่มผ้าหนาไหม
อืม อืม
ใส่เสื้อกี่ตัวนอนอ่ะ
ฮะ
ใส่เสื้อกี่ตัวนอน
ทำไมอ่ะ
นอนใส่เสื้อกี่ตัว
เสื้อกี่ตัว
สองตัวสองชั้น
ไม่รู้กี่ตัวมาหลายตัวเหมือนกันแหละ
สองชั้น
ทำไมอ่ะ
ตอนนอนอ่ะ
ฮะ
ตอนนอนต้องใส่สองชั้น มันหนาว
ไม่ต้อง ท่านเดียวก็พอ
<laughs> เย็นสบาย
เมื่อคืนนี้ก็หนาวหน่อยทุกวันแล้วก็ไม่ได้ห่มผ้า เมื่อคืนหนาวหน่อยก็เลยต้องห่ม
อืม
ผ้าห่ม
อืม
ลากมาห่มหน่อย
หนาวเลย
ลากสว่านนี่ก็
ตอนเช้าเป็นหวัดเลย
เย็นเนาะเออ
ตอนเช้าซึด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 เลย
อืม
เอ้ยหายแล้วนะ
ฮะ
หายแล้ว เมื่อเช้ายังซึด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 นะ
ไม่เป็น
นี่หายแล้ว
<laughs>
เมื่อเช้าเริ่มเหมือนเป็นหวัดเลย
อืม
เจอเย็นๆเลย
ก็จะเป็นหวัดเมื่อเช้ากินยาไปมา
ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินเหรอ
เออกินแค่ยาเบาหวาน
ไม่รู้
อาม่าอยากกินอะไรกลางวัน
ฮะ
กลางวันอยากกินอะไร จะได้ทำให้กิน
ทำอะไร
กลางวันนะอยากกินอะไรไม่รู้จะทำอะไรให้กิน้แล้วเนี่ย
โอ ยอะไรว่ากินได้ทุกอย่างแหละ
ไม่รู้จะทำอะไรให้กินแล้ว
เออต้องมาต้องทำพิเศษพิสานะ
มาอยู่
เออกินธรรมดานี่ก็
7-8 วันนี่ทำกับข้าวไม่รู้จะทำอะไรให้กินแล้ว
โอ้จะทำอะไรกินก็กินทุกวันนี่ก็ดีแล้วแหละ
<laughs> ผักเยอะ
อืม
ปลูกผักเยอะ
ดี
หลังบ้านปลูกผักเยอะ
กินผักก็ดี
ผักสดๆไม่ต้องซื้อ
<laughs> ผักไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อปลูกไงเมื่อวานพาไปเที่ยวจำได้ไหม
ปลูกเอง ฮะ
เมื่อวานพาไปดูสวนผักจำได้ไหม
เมื่อไหร่
เมื่อวานอะ เมื่อวานเย็นอ่ะ
ก็ที่เรามา
เออได้ไปจำได้ใช่ไหม
ยายเขาขยันเนอะ
ขยัน
<laughs>
ปลูกขายเองด้วย
หรือไม่เคยไปช่วยตักเจ้า
<laughs> จะถามทุกวันเลย <laughs> เดี๋ยวว่าช่วยปลูกข้าวหรือเปล่า
อ่ะนอนอยู่บ้านเนี่ย
ปลูกข้าวหรือเปล่า
ไม่โดน ไม่โดนเขาไล่เหรอ
ถ้าทำไม่เป็นอ่ะ
อ่าให้ว่า งานการเขาตั้งเยอะแยะ
อาม่าตอนสาวๆปลูกยาป่ะ ได้ปลูกไหม
ฮะ
หรือเก็บยาปลูกยาไหม
ทำไมอ่ะ
ตอนสาวๆอ่ะ ปลูกยาเองไหม ไล่ยาสูบอ่ะ
เขาปลูกกันทั้งบ้านอ่ะก็ช่วยกันทำอ่ะ
ทำเป็นใช่ไหม ทำเป็นใช่ไหม
เป็น
อ่ะปลูกอ้อยกับปลูกอ้อยกับยาสูบอันไหนเหนื่อยกว่ากัน
เพราะยามันปลูกมันไม่ดีไงอ่ะ มันตายต้น
อืม
ก็เลยต้องปลูกอ้อย
ปลูกอ้อยทนกว่า
อืม
ตอนเนี้ยปลูกอ้อยนะ
ปลูกยาก็โอ้ทำไม่ได้หยุด
เหนื่อยกว่าไหม
ก็ทำกันเองไม่กี่คน เรียกเขาหั่นเรียกเขาตาก พวกนั้นเขาก็ทำเราก็ต้องฉีก ตอนกลางวันฉีกยายันกลางคืนยังไม่หมด
เหรอ
กลางคืนยังต้องฉีก
เอาไปขายใครอ่ะ เราเอาไปขายใครได้
มีคนมาซื้อ
แพงไหม
คนกรุงเทพ
คนกรุงเทพมาซื้อเหรอ โรงงานยาสูบ
ไอ้คนหนองกลางก็มีคนซื้อ
อืม
เขาซื้อไปขาย
แล้วรายได้ดีไหม
ก็ พออยู่ได้อ่ะ
ไม่รวย
บางทีก็ทำไปก็ติดหนี้เขาเหมือนกันนะ
<laughs> ปลูกตู้ปลูกอ้อยไม่ได้อ่ะ
ลงทุนเยอะ
อืมฉีดยาก่อนต้องฉีดยาไหม แมลงเยอะไหม
ปลูกหญ้ามันต้องปลูกแล้วก็ต้องรักษาต้องเด็ดใบประจำ
อืม
พอมันมีหลายใบแล้วก็เด็ดเหลือไม่กี่ใบ
แล้วก็เลยมาเปลี่ยนมาปลูกอ้อยแทน
ทำได้ยางานหนัก ก็ ไม่รู้จะทำอะไรกินนี่
เออแล้วก่อนทำยาสูบทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ก่อนที่จะทำยาสูบทำอะไรอ่ะ
ใคร
เลือด
ว่า
อืม
โอ้ อ้วนในตัวเต็งอ่ะ
อืม
ตอนยอดยาเด็ดใบยา
อืม
เราเป็นจนจับกังอ่ะ
จับกัง
เขาเรียกจับกังทำสารพัดทุกอย่าง
อ๋อช่วยทำรับจ้าง
ไอ้คนตากยานี่ต้องเรียกเขาตาก ปีหนึ่งก็เรียกเขาสา ถ้าปลูกเยอะนะ หั่นแซหูสองไอ้ม้าสองตัว
นั่งบนม้านะ ม้าสีขา
ม้า
ม้าขาขาหันหันหัน
ไม่ใช่ ม้ามันเป็นม้าอย่างนี้อ่ะแล้วมันเป็นช่องอย่างนี้ไปอ่ะ
อืม อืม
แล้วเขาก็ทำเป็นม้วนๆแล้วก็
เสียบเข้าไป
ยัดเข้าไปแล้วก็
สับสับสับ
จับหั่นอย่างนี้
อืม ให้มันละเอียด
มีดอันหนึ่งมีดใหญ่เท่านี้
คมคม
หนักจะตายไป เมื่อยมือน่ะ
ทำตอนอายุเท่าไหร่เนี่ยจำได้ไหม
ฮะ
ทำยาสูบตอนอายุเท่าไหร่
20 กว่า
20กว่าเองเหรอ สาวๆเลย
ก็ได้กายแปลมันก็อายุ25
อ๋อเหรอได้25หรอก ก็
ได้กายแปลมันอายุ 20
อ้าวแล้วเอาเฮียคนโตเขาทำไมเสียมา
ฮะ
เฮียคนโตทำไมไม่อยู่อ่ะ
ของโตว่า
อ่า ผู้ชายไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ควายคนละทางสองทาง
พี่อาเจ้น่ะมีพี่อาเจ้คนหนึ่งไม่ใช่เหรอ ที่ตายไปน่ะลูกคนโตอ่ะ